สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อยากับยายอุ๋ยเอ เปคนอุดรพลัดถิ่นคนนี่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะหน่วยกลมๆอยู่นี่ล่ะอยู่หน้าจอนี่ล่ะ เขาเจ้าว่ามันรสชาติคือบักฮุงพะนะพี่น้องเฮาต้องพิสูจน์เด้อจ้ะเด้อตามยายอุ๋ยมาเลยซะละลา ยายอุ๋ยสิพามาทดลองกินเด้อจ้ะเด้อว่ารสชาติมันคือบักฮุงบ้านเฮาบ่ นั่นล่ะยายอุ๋ยบ่รู้ว่าภาบ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังเนาะจ้ะเนาะยายเอิ้นยายอุ๋ยเอิ้นตั้งชื่อเองเนาะจ้ะเนาะหัวผักกาดก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ มาพี่น้องจ๋ามาซิมนำยายอุ๋ยว่ารสชาติเป็นจั่งใดมันสิคือบักฮุงบ้านเฮาบ่เด้อ มึงได้ยายอุ๋ยสิซิมคำแรกมันสิเป็นจั่งใดเด้อ คือพี่น้อง ใส่ได้ รสชาติคือบักฮุงเป๊ะเลยว้ายยายอุ๋ยรู้แล้วบาดนี้ยายอุ๋ยก็สิไปซื้อมาตำตัวบาดพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปซื้อ หน่วยละสามร้อยกว่าบาท บักฮุงสามร้อยกว่าบาทมาตำเนาะจ้ะเนาะเฮากินจั่งซี้ หน่วยละสิบห้าโคนหนึ่งพี่น้อง อืม อืม แซ่บเป็นจั่งใด นี่ทอดปลาไว้ กินแล้วมีประโยชน์พี่น้องกินรสปลา อืม ปั่นยอดวิว พื้นที่ทับซ้อนให้น้องไอ้นำนะจ๊ะเนาะ ฟังเพลงไปนำกินไปนำมีความสุขนะจ๊ะเนาะ อืม ลุงพล เพิ่นกินไข่ดาว ได้เป็นล้านวิว ยายอุ๋ยกินตำหัวผักกาดสิได้จักวิวพี่น้อง <laughs> มาคอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายอุ๋ยก็ติดตามลุงพลป้าแตนมาจากมาตลอดนะจ๊ะเนาะอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนพูนนะพุ้ย ยายอุ๋ยก็ติดตามลุงพลป้าแตน น้องไอสารวัตรทีมงานแล้วก็ตอนนี้ก็มี หมอป่านะจ๊ะเนาะ แล้วก็คุณน้ำฟ้า แล้วก็คุณอุวิริยะนะจ๊ะเนาะยายอุ๋ยก็ติดตาม เบิ่งตลอดนะจ๊ะเนาะเป็นแฟนคลับยายอุ๋ย เพิ่นบ่รู้จักยายอุ๋ยดอกแต่ยายอุ๋ยก็ติดตามมาตลอด โดนเติบแล้วหั่นละอันใดมีเฮาก็ ซอยกันสนับสนุนกันเนาะจ๊ะเนาะนั่นล่ะโอ้ยกินต่อกันเว้าดูหลาย อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินได้ไม่อุ่นแซ่บหลาย ผักกาดซอยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขมคักขมแน่บ้านเนี่ยโอ้ย ผักกาดเอียงสมาขมคักแท้โอ้ยบ่อยากเว้า เอา หวานเป็นลมขมเป็นยานะพี่น้องเนาะ หมูอบเยอุยอบหมูไอหมู่บ้านน่ะ อืม
ห้ามน้ำตาบ่ได้ แต่สิห้ามหัวใจเจ้าของ เมื่อกิ่งการครอบครองตกเป็นของเขา แต่เขามา ต้องทำใจยอมรับ ว่าอาจลืมเขาชอบทุกอา แต่เสียงใจสิขาดตายส่ำใด ก็ตามสร้าง
อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี มันเป็นแซ่บธรรมดา โอ้ยเผ็ดคักพี่น้องไอ้บ้าเนี่ย
ย่านน้ำตาที่มี มันบ่
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม เดี๋ยวอุก็สิกินต่อนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกๆประการนะจ๊ะเด้อ เป็นห่วงเป็นใยจากยายอุ๋ยเอเป้คนอุดรพัฒน์ทินคน นี่ได้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายอุ๋ยในเด้อจ้ะเด้อ bye bye จ้า さよならค่ะ bye bye จุ๊บจุ๊บ